สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับ แดดร้อนมากนะครับ ไดโนเสาร์ก็พากันมาอาบแดดกันอยู่ นี่นะครับ ตัวแรกที่มาอาบแดด เจ้าหัวโดมนั่นเองนะครับ นี่สีคล้ำดำเมี่ยมมาเลย ไหนตัวต่อไปคือเจ้าตัวไหนนะครับ นี่เจ้าสเตโกซอรัสนั่นเองนะครับ ตัวที่สอง อ้าว สองตัวแล้ว ตัวต่อไปแล้วครับ นี่เจ้าไทรเซราทอปส์ก็มานะครับ มาร่วมกันอาบแดด ไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ นี่พาลูกมาด้วย นี่ตัวที่สี่เป็นลูกไทรเซราทอปส์นะครับ ตัวที่ห้านะครับ ไหนตัวที่ห้าตัวไหนดี นี่นะครับ นี่คงจะเป็นเจ้าสไปโนซอรัสนะครับ สีแดงแจ๋มาเลย ตัวที่หกไปแล้วนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ นี่หัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ต้องเป็นไทแรนโนซอรัสนั่นเองนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ตัวไหน นี่ตัวนี้สีลายฟ้าเลยครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ตัวที่เก้านะครับ ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้ รายละเอียดมันน้อยไปนะครับ นี่เจ้าตัวที่ 10 นะครับ สเตโกซอรัสอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ตัวที่ 11 อ้าว สเตโกซอรัสมาเต็มเลยนะครับ สเตโกซอรัสมาตั้งสามตัวด้วยกัน ก็ 11 ตัวไปแล้วครับ ตัวที่ 12 นะครับ เจ้าตัวนี้อัลโลซอรัสนะครับ นี่ตัวที่ 12 ตัวที่ 13 นะครับ ไดเมโทรดอนนะครับ ตัวที่ 13 สีสันสวยงามกันมาเลย ตัวที่ 14 นะครับ นี่เจ้าไทแรนโนซอรัสนะครับ สีดำแดงมา อาบแดดกันสบายใจเชียวเลยนะครับ ตัวที่ 15 นะครับ ตัวนี้ดูครีบแล้วก็น่าจะเป็นสไปโนซอรัสอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ 16 นะครับ เจ้าทอวอซอรัสนั่นเอง นี่นะครับ โอ้ สวยมากนะครับ รายละเอียดดีมากเลย เห็นซี่โครงเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ 17 เป็นเจ้าสไปโนซอรัสนี่เอง นี่พวกไดโนเสาร์สัตว์เลือดเย็นนะครับ ชอบอาบแดดเพิ่มอุณหภูมิร่างกายของมัน นี่นะครับ กองกันอยู่เต็มไปหมดเลย ต้องพากลับไปเก็บอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ